สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับผม อยู่กับช่องล็อกกี้ที่สายจวดนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงบ่ายโมงแล้วครับ โอ้ย เดี๋ยวเราจะมาจอดทานข้าวกันนะครับ แอดน้อย100 โลนี่ขยันเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูของแปลกครับ แปลกยังไง ผมก็ ไม่ค่อยได้เคยไม่ค่อยได้เจอนะครับ ไม่ค่อยได้เจอ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ นานๆจะเห็นอะไรแปลกๆอย่างนี้ทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ ของแปลกที่นี่นะครับ เป็น พันไม้ครับ เป็นพันไม้ ที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ มีอยู่ทั่วไป แต่ว่า มันยากนะครับที่เราจะเห็น สองสายพันธุ์จะมาอยู่ร่วมกัน นะครับ ในต้นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ครับ พี่น้องเห็นเหมือนผมไหม เห็นเหมือนผมไหมครับ ก็คือจะเห็นมะม่วง ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ยืนตั้งงานอยู่ ซึ่งมีลูกใหญ่มากนะครับ สังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆ ของแปลกครับ สังเกตดีๆฮะ นี่ฮะ พี่น้องเริ่มสังเกตเห็นยังครับ โอ้ยจะล้ม นี่ครับผม นี่ฮะ โอ้ลูกใหญ่มากครับ แต่ละลูกนี่ มะม่วงพันธุ์นี้นี่ลูกหนึ่งนี่ก็ ลูกเป็นกิโลนะฮะ แต่ถัดจากลูกใหญ่ลงไปนะครับ ดูดีๆนะฮะ นี่ครับดกมากครับ แต่ มันไม่ใช่มะม่วงอีกพันหนึ่ง แปลกใจมาก ดันเป็นมะม่วงน้อย นี่ครับ ภาษาอีสานเอิญมะม่วงน้อยครับพี่น้อง มันอยู่ร่วมกันแบบมีความสุขเลย <laughs> งงไหมล่ะครับ ผมยังงงเฮ้ย ตกลงแล้วนี่มันสายพันธุ์อะไรของมันกันแน่มะม่วงนี้ นะครับ นี่ฮะ ลูกสุกก็มีครับ หล่นเต็มต้นเลย นะ สุกแดดเขาเรียกว่าสุกแดดนะ เหี่ยวหล่นเยอะมากเลย แต่ว่าลูกที่มันสมบูรณ์มันก็ จะติดครับนี่ ติดเต็มเลย แต่ไม่เข้าใจว่า ในต้นเดียวกันที่ซึ่งมันมองยากมากเลยนี่ครับลำต้นมัน ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ซึ่งต้นที่สูงขึ้นไปนะฮะ นั่นคือเป็นสายพันธุ์นี่ครับ สายพันธุ์มะม่วงอะไรที่ลูกใหญ่ๆอ่ะที่ลูกเป็นกิโลกิโลเลยครับ นี่ฮะ นี่ แต่ว่า มีอยู่กิ่งเดียวครับ ที่แยกแตกแขนงออกมาปุ๊บ แต่กลับกลายเป็น สายพันธุ์นี้ฮะ ดีนะพี่น้องนะ ปลูกต้นเดียว ได้กินมะม่วง2 ชนิด เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่านะครับ โอ้อย่างนี้นี่ เขาทำยังไงพี่น้องใครรู้มั่งบอกหน่อยครับ หลายๆคนอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกแต่สำหรับผมนี่มันเป็นเรื่องที่น่าจะเอาไปทำนะไปปลูกนะ ให้มันอยู่ด้วยกัน นะครับ สองต้นอยู่ด้วยกัน ไอละสองสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกันนะครับนี่ ใบก็คนละแบบนะครับ ใบมันก็คนละแบบ เนี่ยผมจะให้ดูใบมันนะ อันนี้ ใบลูกเล็กใช่ไหมครับ ส่วนใบลูกใหญ่นี่ก็จะเป็นใบแบบนี้อีกทีนึง นี่ครับเป็นใบใหญ่อย่างนี้เลย นี่ใบมันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับความใหญ่ความ ไอ้นี่ใบมันก็จะต่างกัน นี่เห็นไหม อันนี้ก็ใบเล็กหน่อยครับอันนี้ก็ใบใหญ่ครับนี่ใบใหญ่ โอ้งงเลยผม มายังไงของมันวะเนี่ย นะครับ ก็เป็นอะไรแปลกๆตาดีนะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต นะครับส่วนตรงนู้นก็จะเป็น สวนมะม่วงหิมพานต์นะครับ ซึ่งเจ้าของที่เขาเก็บ เมล็ดขายเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ขายก็ปีหนึ่งปีหนึ่งได้เป็นหมื่นๆอย่าบอกนะครับ นี่ครับยายเจ้าของ ส่วนอันนี้เขาเรียกมะม่วงใหญ่ครับ มะม่วงใหญ่ คนอีสาน จะชอบกินลูกสุกนะครับ หรือ ลูกดิบมันนี่เขาก็จะเอาไปทำน้ำปลาหวานกันนิยมนะฮะ มะม่วงพันธุ์นี้ ขายดีในท้องตลาดเหมือนกันครับอู้ หลังต่อครับ หลังต่อฮะนั่นนั่นนั่น หลังเบลอเลยเดี๋ยวจะให้ดู หลังต่อครับนี่ แม่มันไปไหนแล้วไม่รู้ หลังต่อ นะครับ ตอนนี้ก็ งานก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลืออีกไม่มากครับ น่าจะอีกประมาณสัก ไม่น่าจะถึงบ่าย 3 โมงครับเสร็จครับ ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าพอดีผม มีนัด เขาเลื่อนนัดพอดี <laughs> นี่ฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียหนึ่งพิทบูเอ้ยพี่บูนครับโอ้
ยับรัง
<laughs>
ไม่เหมือนสายจอดแล้ว
สายจอดครับผมไม่อยู่รู้สึกว่าจะเข้าอู่บ่อยเหลือเกิน <laughs> โอ้
ล็อกกี้อินดี้
นี่ครับอันนี้ก็
ล็อกกี้อินดี้สายจอดใช่ไหม
สายจอดสายจอด
แหว
นี่ น่าจะพักเบรกอยู่วันสองวันมั้งครับนี่ เท่าแก่หนึ่งนี่
ไม่พักครับ
ไม่พัก
ครับ
ตายแล้ว
ออกจากนี้ก็จะไปทอยอยู่ที่อำเภอพิบูลครับ
แอดน้อยขาลอยพอดี
แอดน้อยให้หยุดครับ
ให้หยุดใช่ไหม
ครับแอดน้อยจะไถนาตัวเอง
โอ้เอารถไถเมื่อนำ
แมน
โอ้โอเค
ผมกับเสียตอนแมคโครไปหาเห็ดสาดิ
โอ้เอาแล้วรถไถเอาไปไหน
ขึ้นรถดำเมื่อดิ
โอ้เอารถดำเมื่อยืนวะ
แมน
พี่ครับเอาไว้พี่บ่
พี่ครับพี่ครับเก่าเมื่อ
เอาไผครับ
ให้ลูกน้องมาหับ
โอ้
เอา12ล้อขึ้นมาหับอยู่
โอ้12ล้อขึ้นมาครับ
แม่น
บัดนี้สงกรานต์แล้วจังสิลบมา
แม่น
โอเคครับผมก็สิท่าอยู่พี่ซั่น
ประมาณวันที่16ขึ้นมา
นะครับ เพราะว่า พอดีสูสีกัน เพราะว่า ป๋าแบ่งงานมา1ไร่แม่นบ่
1 ไร่
1ไร่ครับจาก
แต่ถ้ารถเราเยอะ อาจจะได้ถมเยอะกว่า1 ไร่
โอเคจวดครับพี่น้อง ครับ
ยาวครับ
บริหารงานโดยเจโม่เพิ่นว่า <laughs> ขึ้นขับเองวะนี่ย้อยย้อยย้อยโอ้ลองเฟื่องเบิ่ง เจอดินมึนๆนี่ไปบ่เป็นแล้วเว้ยต้องโยกสองเทื่อเว้ยถอยไปตั้งหลักอยู่ว่าไกลวะ จังทางขึ้นวะเหม็นขาดกุ๊บถีบเลย
อินดี้สายจวดมันต้องใส่เครื่อง843ครับ
อ๋อต้องใส่839
แต่ไป 841
839ตัวเก่านี่แน่นอนเลยแหละ ประเภทขึ้นบ่อนี่บ่ได้ย่านเลย ตายแล้ววะพี่น้องเจอ10-4-1เข้าไปพี่น้องจวดเกิน จวดทางเรียบอ่ะ
มันต้องใส่ รถกับเขา1041นี่
โอ้ตาย ใส่ร่องอย่างเดียวนะ
ใส่กับเขานี่ยืนก่อยก่อยก่อยค่ายก่อยก่อยกันเลย
คันงานถ้อยนี่สบายอยู่ แต่ว่าคันงานลงบ่อนี่มึงตาย <laughs> เอาแล้วไอ้อันขั้นของตาแดงเราไปซื้อมานั่นเฟื่องหยังสั่นทิมอยู่เฮียนนั่น
939
939 939กับบ่ไหว ก็ถือว่า
มันขั้นเก่าบ่
ได้ นี่ครับ ตอนนี้ก็ สิรับประทานอาหารกันครับพี่น้อง
ยาวครับผม
ยาวบัดนี้เฮาสิยาว นี่เด้มือ รถไถนี่เด้
ครับกลับบ้านกันครับ
กลับบ้านบ่
แม่นครับผม
นี่บ่รถประจำตำแหน่ง
ครับผม
โอ้
กลับบ้านเป็นผมมั่นสนอง
ปลูกมัน16จังมา
แม่นครับถูกต้อง
อยู่บ้านใดก็
นั่นย่างครับ
ทุ่งศรีบ่
น้ำคุณ
น้ำคุณ
ครับ
โอ้โอ้มันตรงขึ้นไปนี่เลยเนาะ
แม่นครับ
ตรงขึ้นไป
สีน้ำคุณ
ไอ้อัน ผมก็เอาเงินไปทิมน้ำคุณบ่แม่นน้อยเด้ไม่ใหญ่ อันประกัน <laughs> ทิมแล้วเขาเอาเงินหมู่เฮาไปซื้อที่เฮ็ดสำนักงานเขาเซยเพราะแต่มีพี่น้องตายไปเอาเงิน บ่มีเงินให้เฮาแต่ว่าพนักงานใส่ทองเต็มแขนเต็มข้ออยู่ โอ้ย ประกันใน ผู้สูงอายุอีหยังอะนะเงินฌาปนกิจนั่น
ถ้ามันได้จบแบบบ้านเฮาหลง
เงินฌาปนกิจนั่น
ด้วยอยู่บ้านน้องย่ากะลง
ห้วย บ่มีเงินให้
ก็บ่ได้จ่าย
ไทบ้านแต่ว่าอัน
เดี๋ยวนี้จนหลงเบิดล่ะ
เจ้าหน้าที่นั่นห้วยจักน้ำเหลียดแขนจักข้อจักนิ้วยังแต่นิ้วตีนว่าท่านใส่
พ่อใหญ่สวยเงินบาทเงินเก็บเอาไว้ไป ที่ไปเงียบไปได้จ่าย
เดี๋ยว มือขึ้นมาเดี๋ยวสิโทรหาเรา
อ่า
ถ้ามันแล้วอยู่ที่โมนจังสิโทร
โอเคบ่ยากบ่ยากบ่หัน ครับมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวครับบานนี้
จังสิได้ขึ้นมาไม่ได้ดอก
ถ้าแอดน้อยบ่เป็นหยังมาซามาไว้ไอ้ายบ่ว่า ถ้ากันคือเก่า
โอ้ย อาจสิ 15หรืออาจสิ18หรืออาจวันที่20ประมาณ
นะครับ กะบ่เป็นหยัง ได้หมด
เบิ่งเดี๋ยวสิโทรหาดอก
เออ นะครับ
บางขั้นบ่นั่นก็อายลงมาพี่ม่วนก่อนเด้อว่าซั่น
เออ
ย่างเอาอยู่แม่งกินพี่ม่วน ซะก่อน
ได้หมดได้หมดบ่ยาก
ไม่
นะครับ
มึงบ่กินบ่เขาบักกันเนี่ย กูบ่ได้ฟังไว้เด้
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม
บ่ได้จมได้บัดนี้
โอ้
ไก่ต้มไก่
ต้มไก่พี่น้องมา
กินข้าว
อาโมครับมา
บ่เอาเข้าไปได้บ่มันหมด
นะครับ
กินแม่งก่อนเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมาทานข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ